ฉันมีความคิดแบบคนจนมาตลอดอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำแบบทดสอบกันนะคะ ว่าคุณเนี่ยนะคะมีความคิดแบบคนรวยหรือว่าแบบคนจนนะคะ ต้องบอกกันว่าเนื้อหาในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นเนื้อหาที่สรุปมาจากหนังสือนะคะ ถอดรหัสลับสมองเงินล้านเนาะ Secret of the Millionaire Mind นะคะ ซึ่งน้องก็อาจจะดูแบบโบราณโบราณนิดนึงนะปกแล้วโอ้ยจัด มาถึงคือจัดหนังสือเลยเหรอ คือตอนแรกไม่เคยคิดที่จะหยิบมาอ่านหรือว่าสนใจเลยนะ แต่ว่ารู้ไหมใครรีวิวก็คือ CEO Laglace นะคะ คุณไอติมรีวิวแล้วก็แบบรู้สึกว่า เฮ้ย มันต้องมีอะไรดีอะนะคะ ก็เลยได้หยิบมา แล้วมันว้าวจริงๆ มันดีอย่างที่เขารีวิวจริงๆนะคะสำหรับวันนี้นะ เราไม่ได้มีเจตนาที่จะมาจัดนะคะ จัดใครต่างๆเนาะ แต่ส่วนใหญ่คือจัดตัวเองค่ะ <laughs> คือแบบ oh my god เวลาฉันอ่านคือแบบ oh god คือแบบเอ้ยฉันมีความคิดคนจนขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องย้ำอีกครั้งนะคะ ไม่เสมอไปที่คนจนหรือคนรวยเนี่ยต้องมีความคิดแบบนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากให้ทุกคนฟังเอาสนุกสนุกเนาะ แล้วก็ค่อยๆสังเกตตัวเองนะคะ ว่าตัวเองมีความคิดแบบไหนนะคะ คือบางคนอาจจะแบบพอเริ่มฟังคลิปก็อาจจะแบบเฮ้ยดูถูกคนจนปะเนี่ยเราอยากจะบอกให้ทุกคนอะใจเย็นก่อน แล้วตั้งใจฟังนะคะ วางอีโก้ไปก่อน วางการตัดสินลงไปก่อน แล้วตอบนะคะ พอฟังคลิปนี้ปุ๊บแล้วลองตอบตัวเอง ในใจก็ได้ว่ามันจริงไหม มันจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า มีตรงไหนที่เราเอามาปรับใช้ได้บ้างนะคะ ส่วนวันนี้เราก็จะมาเริ่มทั้งหมด ห้า ความคิดนะทุกคนนะคะ คือเป็นอะไรที่แบบโหแกว้าวมากๆ อยากจะบอกว่าความคิดนี้มาจากในหนังสือคือมันยังไม่ครบนะ มันเอามาแค่เป็นบางส่วนอะถ้าใครอยากจะประสบความสำเร็จเร็วนะคะ หรืออยากจะเปลี่ยนความคิดของตัวเองเนี่ย รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความคิดที่แบบเฮ้ย ฉันเป็นความคิดคนจนว่ะนะคะ ก็คือซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่าน คือเวลาเราพูดคำว่าคนรวยกับคนจนอะคือคนคนรวยมันรู้สึกแบบ ดูมี power เนาะ เวลาเราพูดถึงคนรวย มี power มีอำนาจ หรือบางครั้งคำว่ารวยเราก็แฝงไปด้วย เฮ้ย คนนี้แม่งเอาเปรียบหรือเปล่า คนนี้โกงหรือเปล่า คนนี้ทำธุรกิจสีเทาหรือเปล่า เราก็จะมีความคิดแบบนั้น เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าตัดสินนะ เออเราถูกสอนมาแบบนี้ว่าคนรวยต้องเป็นแบบนั้น คนรวยต้องเป็นแบบนี้ บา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 ส่วนถ้าสตังค์แบงค์พูดคำว่าคนจน ทุกคนจะรู้สึกว่าคนจนมันรู้สึกแบบเหมือนโดนดูถูก เหมือนโดนดูแคลน เหมือนโดนดูหมิ่น แต่ว่าอยากจะย้ำอีกรอบหนึ่ง เราไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกหรือดูหมิ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจน มาเลยค่ะ ห้า ความคิดนะคะ ความคิดแรกนะคะ เขาบอกกันว่าคนรวยเชื่อว่าฉันกุมชะตาชีวิตของตัวเองอ่ะอันนี้คือความคิดของคนรวยนะคะ ส่วนคนจนจะเชื่อว่าฉันถูกลิขิตให้เป็นอย่างนี้อ่ะ ลองคิดตามนะคะ ส่วนหัวข้อนี้เดี๋ยวสามัยก็จะแยกมาเป็นอีกหนึ่งคลิปหนึ่ง เพราะว่าเขามีรายละเอียดย่อยๆ ในหัวข้อนี้เยอะมากๆ แล้วมันเป็น detail ที่ดีมากๆ เลยอยากจะมาแบบแยกออกเป็นอีกหนึ่งคลิปเนาะ ต่อมาเป็นความคิดที่สองกันเลยดีกว่านะคะ ความคิดที่สองเขาบอกว่าคนรวยเล่นเกมการเงินเพื่อเอาชนะ นะคะ ส่วนคนจนเนี่ยเล่นเกมการเงินเพื่อไม่ให้แพ้ เป้าหมายก็แตกต่างกันแล้วค่ะทุกคนนะคะ เป้าหมายคนรวยกับคนจนนะ คนรวยเนี่ยนะคะเขาเนี่ยต้องการที่จะมีฐานะมั่งคั่ง มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ พวกเขาไม่ได้อยากมีเงินแค่พอใช้นะคะ ส่วนคนจนเนี่ยเป้าหมายเขาก็คือประมาณว่าเออมีเงินพอสำหรับใช้จ่าย ใบแจ้งหนี้ต่างๆก็พอ แล้วก็ถ้าแบบได้จ่ายตรงเวลาก็คือยิ่งเลิศด้วยนะคะอ่ะนะ อันนี้คือความแตกต่างนะคะ ส่วนที่เราจะมาพูดแล้วก็เจาะลึกนะคะในส่วนของคนชั้นกลางกันบ้างเนาะ เผื่อบางครั้งไม่เห็น mention ถึงคนชั้นกลางเลยอุ้ยคนชั้นกลางเขา mention ไว้แซ่บมากนะทุกคน คือบางครั้งเราอ่านหนังสือเราก็จะรู้สึกแบบอู้ยเหมือนโดนด่าเหมือนตบโดนตบหน้าอยู่นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าสมมติเราวางการตัดสินลงอะแล้วเราอ่านอะมันได้เห็นอะไรจริงๆนะ เราอยากให้ให้ทุกคนวางการตัดสินลงแล้วแบบได้เห็นอะไรต่างๆนะคะ มาดูเป้าหมายของคนชั้นกลางกันบ้างนะคะ ส่วนใหญ่คนชั้นกลางก็คือเฮ้ยขออยู่อย่างสบายก็พอนะคะ อยากจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เขาเล่าประวัติด้วยนะว่าเออเขาเคยถังแตกต่างๆ ก็อย่างที่บอกว่าไปซื้อมาอ่านนะคะ จะทำให้คุณเข้าใจเขามากขึ้น แล้วเขาก็บอกว่านิสัยของคนฐานะปานกลางเนี่ยนะคะ ก็คือเวลาจะสั่งอาหารอะไรต่างๆเนี่ยจะดูฝั่งขวามือก่อนเลย รู้ไหมฝั่งขวามือคืออะไร ราคาค่ะ เขาบอกคนรวยกับคนชั้นกลางเนี่ยต่างกันฟ้ากับเหวเลยนะ คนรวยเนี่ยก็คือสั่งอาหารไม่ดูราคา เลือกจากเมนู ฉันจะสั่ง ฉันมีเงินจ่าย ส่วนคนชั้นกลาง ฉันขอดูฝั่งขวามือก่อน ราคาเท่าไหร่ฉันถึงจ่ายได้นะคะ คืออันเนี้ยมันก็พอฟังแล้วมันก็รู้สึกแบบแสบๆผิวเนาะ ร้อนๆนะคะ หรือตาลุกพาว อย่าเพิ่งด่าค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่าเขาก็สรุปไว้ดีเหมือนกันว่า สรุปก็คือนะคะ ถ้าเป้าหมายของคุณคือการมีฐานะพออยู่ได้อย่างสบาย เป็นไปได้มากที่คุณจะไม่มีทางร่ำรวย แต่ถ้าเป้าหมายของคุณคือความร่ำรวย คุณจะลงเอยอย่างสุขสบายมากทีเดียว อืมนะคะ ฟังแล้วก็เก็บไปคิดนะ ถ้าจะด่า อย่าด่าเราให้ด่าหนังสือ แล้วอย่าลืมว่าคุณคลิกเข้ามาดูเนี่ย มันคือหนังสือที่ถอดรหัสลับนะคะ สมองเงินล้าน ก็คือเกี่ยวกับความคิดค่ะ เกี่ยวกับสมองของเรา เล่มนี้เขาจะมาสอนให้เราเห็นว่า เราติดกับกับอะไรอยู่ นะคะ ค่อยๆลื้อกันนะนะคะกลัวโดนด่ามากไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะว่าแบบเฮ้ยที่จังได้มันหลุด เอาอย่างนี้ ทุกคำพูดมาจากหนังสือค่ะนะคะ อาจจะใส่น้ำเสียงไปนิดนึง แต่บอกหนังสือเล่มนี้สนุกมากแก หนังสือเล่มนี้ไปอ่านแล้วขำ อ่านแล้วแบบ <laughs> ที่เราก็โดนด่าอะไรอย่างนี้เลยนะคะ อ่ะมาถึงนะท้ายของเล่มเนี่ยท้ายของบทนะคะ เขาก็จะมีในเรื่องของแบบหลักการการมั่งคั่งด้วยนะคะ หรือเป็นการแบบปฏิบัติให้คุณนะคะ เปลี่ยนสมองเงินล้านด้วยนะคะ เราชอบมากๆ เขาบอกว่ามันจะมีการเขาเรียกว่าประกาศเจตจำนงเนาะเขาบอกให้เอามือทาบที่หัวใจแล้วพูดว่าเป้าหมายของฉันคือการเป็นเศรษฐีเงินล้าน และรวยยิ่งกว่านั้นอ่ะเลิศไหมแล้วก็เอานิ้วชี้นะคะ แตะที่สมองของคุณแล้วพูดว่าฉันมีสมองเงินล้าน เลิศนะฮะ นี่เขามีข้อปฏิบัติให้คนด้วยนะสำหรับใครที่อยู่ชั้นกลางนะคะ เออฉันเองเนาะก็คือตัวฉันเองนะคะเขาบอกว่ามีข้อปฏิบัตินะหนึ่งคือเขียนจุดมุ่งหมายด้านการเงินสองประการนะคะ ที่แสดงให้เห็นถึงเจตนาที่จะสร้างความมั่นคงไม่ใช่ฐานะปานกลางหรือความยากจนนะคะหนึ่งคือรายได้ประจำปีนะคะ คุณอยากเท่าไหร่คุณเขียนเป้าหมายไปสองคือมูลค่าทรัพย์สินนะคะ เขียนไปเลย อุ้ยทำไมหน้าต้องหน้าตาต้องจริงจังด้วยวันนี้แต่งหน้าโหดมากนะคะบอกว่าตั้งเป้าหมายที่เอื้อมถึงในระยะเวลาที่เป็นไปได้จริง แต่ในขณะเดียวกันก็จำไว้ว่าจงเล็งดวงดาว คือประมาณว่าเราฝันใหญ่ไว้คิดใหญ่ไว้ แต่ว่าเริ่มจาก process คือ small ก่อนนะคะ สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราจะเอื้อมถึงเราจะทำถึงก่อน แต่อย่าทิ้งเป้าหมายที่เราจะเล็งดวงดาว แปลจากจิตใจนะคะอ่ะข้อที่สองอุ้ยอันนี้ อันนี้คือเป็นอะไรตลกมากเขาบอกให้ไปร้านอาหารสุดหรูแล้วสั่งอาหารในเมนูแบบไม่ต้องถามว่าราคาเท่าไหร่ มาถึงความคิดข้อที่สามกันบ้างนะคะ เขาบอกว่าคนรวยเนี่ยทุ่มเทเพื่อความรวยนะคะ ส่วนคนจนเนี่ยแค่อยากรวย เขาบอกว่าความจริงก็คือคนส่วนใหญ่ไม่ได้อยากรวยจริงๆหรอก เพราะอะไรรู้ไหมคือถ้าสมมติไปถามพวกเขาเนี่ยเขาจะมีความรบเกี่ยวกับความร่ำรวยอะซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึก ไม่รู้ดิ มันมันถูกสอนกันมาในครอบครัวต่างๆเนาะให้กลัวความรวยให้รู้สึกแบบความรวยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะไอ้อย่างเช่นยกตัวอย่าง ถ้าฉันได้มาแล้วต้องเสียมันไปล่ะ ฉันต้องกลายเป็นคนล้มเหลวจริงๆเหรอ อะไรประมาณนี้นี่ก็จะพูดกับที่บ้านตลอดว่า <laughs> ก็ก็กวนส้นตีนอะเออก็กวนส้นตีนที่บ้านแหละก็จะบอกว่าเออแม่วันหนึ่งถ้าสมมติแบบวันหนึ่งหนูรวยขึ้นมาแล้วหนูล้มละลายอะมันก็ดีกว่าหนูไม่เคยรวยนะอุ้ยใครได้ฉันเป็นลูกอยากตบปากฉันอยู่นะ <laughs> เนาะส่วนคำถัดมานะคะ คือฉันจะไม่มีวันรู้เลยว่าคนที่ชอบฉันที่ตัวฉันหรือเงินของฉัน อันนี้คือจริงมากเลยตอนที่เรารู้สึกเงินมันเริ่มจะโฟโฟแล้วแต่มันก็ยังไม่ได้โฟมากเมื่อเมื่อแต่ก่อนเนาะมีใครมีความคิดแบบนี้มั้งไหมใครที่มีความคิดเหล่านี้ที่เราบอกลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะส่วนข้อถัดมานะคะคือโอ๊ยถ้าฉันรวยเนี่ยฉันต้องเสียภาษีคือบานเลยต้องจ่ายเงินครึ่งหนึ่งของฉันให้รัฐบาลอีกบาบาบาอันนี้ฉันก็ยังเป็นอยู่คือมันมีบริษัทสองบริษัทก็คือต้องเสียภาษีให้กับทางรัฐบาลแต่ว่าเออบางครั้งเราบ่นได้นะไม่ใช่ว่าเราบ่นไม่ได้นะคะเราบ่นได้กับการที่เรารู้สึกว่ารัฐบาลเราเนี่ยจัดการภาษีได้ไม่ดีพอหรืออะไรต่างๆปัญหาที่เราเคยเห็นมาอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ว่าพยายามลบความเกี่ยวกับแบบความร่ำรวยมันออกไปเนาะนะคะเพราะว่าการเสียภาษีหรือการอะไรเงี้ยมันเป็นหน้าที่ที่ต้องต้องจัดการอยู่แล้วแต่ว่ามันก็มีวิธีการนะเสียภาษียังไงให้น้อยลงก็แนะนำไปศึกษานะคะข้อถัดมาคือแบบโอ้ยต้องทำงานหนักเกินไปสุขภาพต้องแย่แน่ๆเลยนะคะหรือบางคนก็จะมีความคิดว่าแบบเออถ้าฉันรวยปุ๊บอะคนอื่นก็อยากจะได้เงินฉันหรืออยากจะมาไถเงินจากฉันอะไรเงี้ยอันนี้คือความคิดลบที่มีอยู่ในตัวเราเลยเรากล้าแบบการันตีเลยว่าเราก็ยังมีอยู่นะคะแล้วก็อ่านหนังสือเนี้ยเราเหมือนโดนแบบกระชากแบบเปลี่ยนความคิดไม่งั้นมึงไม่ประสบความสำเร็จเราชอบอันนี้มากแล้วเขาสรุปไว้คือท้ายตรงเนี้ยมันคือตัวตนเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเว้ยคือประมาณว่าอ่าใครที่เชื่อกฎแรงดึงดูดใครที่ติดตามเรามาก็น่าจะทำ manifest หรือว่ากฎแรงดึงดูดมาแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณว่าสวรรค์จะสับสนขนาดไหนอยู่ดีๆบางวันคุณก็อยากจะรวยแบบสวรรค์กำลังจะจะกดแบบ confirm เลยนะเออจะส่งความรวยมาให้มึงแล้วนะคะแล้วสักพักหนึ่งก็จะแบบเฮ้ย ถ้ามันมีเงินเยอะๆเนี่ยมันน่าจะเหนื่อยนะ มันน่าจะทำงานเยอะนะหรือว่าแบบถ้าฉันมีเงินแล้วมันน่าจะโลภมากแน่เลยอะฉันจะกลายเป็นคนโลภไหมสมองก็จะแบบเอามึงมึงไม่เมื่อกี้มึงอยากรวยหรือมึงไม่อยากรวยเนี่ยแล้วสักพักหนึ่งเราก็จะแบบเออแต่ถ้าเรารวยเนี่ยเราน่าจะแบบมีความสุขมากเลยได้เดินทางไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยแต่สักพักหนึ่งก็จะแบบรู้สึกว่าเออแต่เงินมันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นปะหวาความสุขอย่างอื่นมีอีกเยอะแยะมากมายสมองจะแบบมึงจะเอายังไงเนี่ย มึงอยากจะรวยหรือมึงไม่อยากจะรวยกันแน่เขาบอกว่าให้เคลียร์ให้ชัดนะคะเขาบอกว่าคนรวยเนี่ยรู้อย่างแน่ชัดว่าตัวเองเนี่ยต้องการความมั่งคั่งและเขาจะไม่โลเลไปมาพวกเขามุ่งมั่นเต็มที่ที่จะสร้างฐานะตราบใดที่มันถูกกฎหมายถูกศีลธรรมและถูกจรรยาบรรณพวกเขาจะทำทุกอย่างที่จำเป็นต้องทำเพื่อความร่ำรวยอันนี้ขีดเส้นใต้เลยนะคะคนรวยไม่ส่งสารอันสับสนสู่สวรรค์มีแต่คนจนเท่านั้นที่ทำกัน แกจะมีบรรทัดไหนไหมที่ที่ไม่โดนตบหน้าจากหนังสือเล่มนี้มาถึงตรงนี้นะคะอยากให้ทุกคนตั้งสติถ้าฟังไม่ชัดค่อยกอกลับไปใหม่ก็ได้ก็คือเขาบอกว่าความร่ำรวยเนี่ยไม่ได้มาจากความอยากรวยเท่านั้นคิดง่ายๆดูก็แล้วกันนะคะคนเป็นพันล้านเนี่ยอยากร่ำรวยหมดแหละแต่มีไม่กี่คนหรอกที่รวยเขาให้เปลี่ยนใหม่เลยนะคะให้พูดกับตัวเองนะเปลี่ยนเป็นคำว่าฉันมุ่งมั่นที่จะเป็นคนรวยเพราะว่าคำนิยามของคำว่ามุ่งมั่นเนี่ยคือการทุ่มเทแบบไม่ยั้งคือเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความมั่งคั่งเต็มใจทำทุกอย่างสละเวลาสละแบบสิ่งที่เรามีนะคะแล้วก็คือเหมือนทำตัวเองเป็นแบบนักรบเลยไม่มีข้ออ้างไม่มีคำว่าถ้าไม่มีคำว่าแต่ไม่มีคำว่าบางทีและความล้มเหลวก็ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเราชอบตรงนี้มากๆเลยอะเขาบอกว่าวิถีของนักรบคือฉันต้องรวยหรือไม่ก็พยายามจนขาดใจตายไปข้างหนึ่ง อ่ะทุกคนลองพูดตามนะพูดในใจก็ได้นะคะว่าฉันมุ่งมั่นที่จะเป็นคนรวย คุณรู้สึกยังไงคะมีพลังขึ้นไหมหรือว่าเฉยๆ ถ้าเฉยๆอาจจะพูดบ่อยๆแล้วลองคอมเมนต์มาบอกนะคะว่าจากปกติเราจะแบบโอ๊ยฉันอยากรวยฉันอยากรวยลองเปลี่ยนใหม่ๆนะคะลองเปลี่ยนกันใหม่เนาะว่าเป็นฉันมุ่งมั่นที่จะเป็นคนรวยอ่ะอย่างที่ต้องสรุปให้ทุกคนเข้าใจอีกรอบหนึ่งการที่เป็นคนรวยเนี่ยต้องอาศัยความตั้งใจความกล้าความรู้ความเชี่ยวชาญความพยายามแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทัศนคติแบบไม่ยอมแพ้เรามุ่งมั่นที่จะเป็นคนรวยความคิดที่สี่นะคะก็คือคนรวยคิดการใหญ่คนจนคิดการเล็ก เขาบอกทุกอย่างเปลี่ยนไปตั้งแต่นาทีแรกที่ผมเริ่มคิดการใหญ่ให้คุณเลือกเอานะคะว่าคุณเนี่ยสมมติจะทำ product อ่ะเราบอกตัวเองแล้วกันเพราะว่าปกติเราชอบคิดการเล็กมากๆที่ผ่านมาแล้วก็ยังคิดการเล็กอยู่นะคะแต่ว่าความคิดเปลี่ยนเพราะว่าเรามีทีมเนาะแล้วทีมเราแบบ พุชเราไดซ์เรามากถามว่ามันมันกดดันไหมมันก็กดดันมันเครียดไหมมันก็เครียดแต่เรารู้สึกว่าเราทำได้เราต้องสู้ไปกับมันนะคะแล้วมันเป็นการคิดการใหญ่จริงๆเนาะก็อย่างเช่นเราจะขายสินค้าให้แค่สิบคนหรือเราจะขายสินค้าให้สักประมาณหนึ่งล้านคนนะเลือกเอานะคะคือมันก็ไม่ผิดนะถ้าสมมติคุณจะเลือกฉันเลือกแค่สิบคนแต่ว่าสินค้าของฉันราคาแพงมากๆอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ก็แล้วแต่นะคะ แต่อันนี้เป็นคำที่ให้เราเห็นว่าให้เราคิดการใหญ่ไปเลย คิดว่าเราจะประสบความสำเร็จ คิดว่าเราจะเป็นแบบนั้น คิดว่าเราจะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างเช่นที่เขาบอกว่าเขาอะคิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเขาต้องเป็นเจ้าของฟิตเนสที่มีคนเล่นเยอะมากๆ ขยายสาขา มีการเติบโต อันนี้คือเขาคิดไว้ตั้งแต่แรกเลย คือส่วนใหญ่อะคนก็จะเลือกคิดอะไรเล็กๆนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือเขาบอกว่าเพราะความกลัวนะคะ พวกเขากลัวที่จะล้มเหลวจนหัวหดพอๆกับกลัวจะประสบความสำเร็จ <gasps> โดนอีกหนึ่งรอบ อันนี้คือโดนตบแบบจังๆ อันนี้คือสิ่งที่เรากลัวมากๆเลย ก็จริงอะคุณพี่ ล้มเหลวมาอ้าวแน่เถียงละ เออ หาข้ออ้างแล้วกู นี่สินะ ความคิดของคนจน <laughs> แต่ฟังดีๆนะครับ ชีวิตคุณไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของคุณเท่านั้น มันยังเกี่ยวข้องกับการเกื้อกูลคนอื่นด้วยนะคะอ่ะเรายกตัวอย่างเลยละกัน คือจุดประสงค์ที่คุณจะทำ business หรือจุดประสงค์ที่คุณจะทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าคุณจะประสบความสำเร็จคนเดียว แต่มันคือการที่หนึ่งเลยอะเราช่วยเหลือใช่ไหมช่วยเหลือลูกค้าของเรา เราทำให้ลูกค้าของเราดีขึ้นนะคะ คือ business เนี่ยมันคือการแก้ไขปัญหา แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าของเรา และยังไม่พอมันยังทำให้ไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือ business อื่นๆ คู่ค้าอื่นๆ หรือคนในทีมของเราเนี่ยประสบความสำเร็จไปด้วยกัน อันนี้คือสิ่งหนึ่งนะคะ หรือว่าจุดประสงค์หนึ่งที่เฮ้ยชีวิตของเราอ่ะมันมีคุณค่านะคะ เราชอบนี้มากเลยขออ่านให้ฟังนะคะ จุดประสงค์ในการใช้ชีวิตของเราคือการเพิ่มคุณค่าให้ชีวิตของผู้คนในยุคนี้และยุคต่อๆไป เขาบอกคุณได้รับของขวัญชิ้นพิเศษนี้ด้วยเหตุผลประการเดียวเท่านั้นคือ เพื่อนำไปใช้และแบ่งปันให้กับคนอื่น หนึ่งในภารกิจแห่งชีวิตของคุณคือการแบ่งปันพรสวรรค์ และคุณค่าของคุณให้ผู้คนจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อกี้ยังโดนตบหน้าอยู่เลยดูดิมันมาทำซึ้ง เฮ้ยเลิศมากนะคะ ให้คิดการใหญ่เลยนะคะ ยิ่งคุณช่วยคนมาก คุณก็จะร่ำรวยยิ่งขึ้น ทั้งในด้านจิตใจ อารมณ์ จิตวิญญาณ และที่แน่ๆคือด้านการเงินอ่ะมีการบ้านนะคะ มีการบ้าน เขาบอกว่าหนึ่งเลยให้เขียนนะคะ สิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นพรสวรรค์โดยกำเนิดของคุณ หรือเรื่องที่คุณทำได้ดีโดยธรรมชาติ เขียนมันลงไปบนกระดาษนะคะ ว่าคุณจะใช้พรสวรรค์ของคุณเนี่ยให้มากขึ้น ใช้ในด้านไหน ใช้อย่างไรนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้ในชีวิตการทำงานน่ารักอะข้อที่สองนะคะให้เขียนหรือระดมความคิดกับทางทีมหรือว่าคนอื่นก็ได้นะคะว่าการทำงานของเราเนี่ยหรือการทำธุรกิจของเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยคนอื่นแก้ปัญหาหรือว่าเราจะ impact กับคนอื่นน่ะได้แบบสิบเท่าอย่างไร คิดให้ได้อย่างน้อยสามวิธี น่ารักนะคะมาถึงความคิดข้อที่ห้านะคะความคิดสุดท้ายแล้วนะคะเขาบอกว่าคนรวยเนี่ยมุ่งความสนใจไปที่โอกาสส่วนคนจนเนี่ยมุ่งความสนใจไปที่อุปสรรคคนรวยเชื่อว่าถ้าเกิดเรื่องเลวร้ายจนกระทั่งย่ำยีถึงขั้นที่สุดคือชิบหายไวายวอดอะพวกเขาก็จะหาวิธีหาเงินกลับคืนมาได้เสมอแต่ในทางกลับกันคนจนเนี่ยคาดหวังแต่ความล้มเหลวพวกเขาขาดความเชื่อมั่นในตัวเองและขาดความสามารถของพวกเขาคนจนเชื่อว่าถ้าสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปตามที่อย่างที่คิดนั่นแหละคือหายนะคือนอกจากคนจนเนี่ยมองเห็นอุปสรรคแล้วเขาก็จะไม่ยอมเสี่ยงไม่กล้าเสี่ยงคือเมื่อไม่เสี่ยงเขาก็จะไม่ได้รางวัลอะไรตอบแทนกลับมาเลยคือบางคนเริ่มแล้วนะ วันนี้หนูจะเริ่มลงทุนนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะทุกคนคือเขาบอกว่าเออการยินดีเสี่ยงอ่ะไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะแบบสูญเสียเออไม่ได้เต็มใจที่จะสูญเสีย คือคนรวยเนี่ยเสี่ยงโดยการทำการศึกษาไว้ก่อนนะคะใจเย็นๆนะพอพูดวันนี้สด ได้เลยหนูจะเป็นคนรวยหนูจะลงหมดหน้าตักเลย แต่เราไม่เคยศึกษาอะไรมาก่อนเลย อย่างเช่นเขาบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาการลงทุนก่อนลงทุนอะไร something อันนั้นคือเรื่องจริงนะคะอ่ะอย่างเช่น คนมีเงินอะต่อให้คุณมีเงินนะแต่คุณไม่เคยศึกษาเรื่องหุ้นหรือคริปโตมาก่อนนะคุณจ้ำเข้าไปกระโดดอะคุณก็สามารถที่จะสูญมันนี่ได้เลยนะคือมันหายไปได้เลยนะ เพราะว่าคุณไม่เคยศึกษามาก่อนอันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะที่คนรวยทำก็คือการศึกษามาก่อน เขาบอกว่าคนรวยเนี่ยให้ความสนใจกับสิ่งที่พวกเขาต้องการ ส่วนคนจนเนี่ยให้ความสนใจกับสิ่งที่พวกเขาไม่ต้องการ เพราะคนจนให้ความสนใจกับอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นจากการทำสิ่งใดก็ตาม พวกเขาจึงได้รับแต่อุปสรรค และปัญหาใหญ่ที่สุดของพวกเขาคือการรับมือกับอุปสรรคต่างๆ นานับประการ เขาบอกว่าสิ่งที่คุณให้ความสนใจจะเป็นสิ่งที่คุณได้พบในชีวิต จงให้ความสนใจกับโอกาส และคุณจะได้รับโอกาส เขาบอกว่าชีวิตคุณไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาอย่างเดียว อุ้ยเราชอบอันนี้มากเราชอบอันนี้ ชีวิตคุณไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาอย่างเดียว คุณไม่ควรใช้เวลาทั้งชีวิตเฝ้าดับไฟ ฉันอยากจะปริ้นคำนี้แล้วแปะตรงเนี้ย เพราะว่าฉันเป็นโรคที่กังวลมากแล้วฉันกลัวมากที่ฉันต้องมานั่งแก้ปัญหา ทุกนี้ขนาดทำธุรกิจก็จะแบบกลัว กลัวที่จะทำนู่นกลัวที่จะทำนี่ แกมันเลิศมาก เล่มนี้มันเลิศมาก บอกเลยนะคะ แล้วเนื้อหาที่ห้าอยากให้ทุกคนอ่าน เพราะมันสนุกมากๆ คือเขาอ่ะอยากที่จะเป็นเหมือนเจ้าของธุรกิจด้านแบบเบเกอรี่หรือแบบทำขนมเนี่ยแหละนะคะ เขาหาข้อมูลเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยการหาข้อมูลเนี่ยบางครั้งก็ไม่ตอบหรอก มันต้องลงสนามเว้ย นักรบมันต้องลงสนามนะคะ มันต้องลงสนามจริงๆ เขาเลยทำการแบบสมัครงาน แล้วเขาก็คิดในใจว่า เอ๊ะคุณคิดว่าเขาคงแบบได้ตำแหน่ง ซี อี โอ ใช่ไหมล่ะ ไม่จ้ะ ได้เป็นพนักงานกวาดเช็ดถูต่างๆนะคะ แต่ก็เออไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าการที่แบบเขาเข้าไปเนี่ยกวาดปัดกวาดเช็ดถูเนี่ยเขาก็ได้รู้กระบวนการหรือไปคุยกับ manager หรือไปดู manager ว่าวันหนึ่งทำเงินเท่าไหร่บาบาบาต่างๆต่างๆนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วอะเขาก็ไม่ได้ลงเอยตรงนี้นะ เข้าใจปะคือพอเขารู้สึกว่าเหมือนแบบ manager บอกเขาว่าเออเนี่ยคุณทำงานดีมากเลย คุณน่าจะไปเป็นแคชเชียร์นะ แต่เขาบอกว่าเอ้ยผมไม่อยากเป็นแคชเชียร์หรอก เพราะว่าแคชเชียร์แบบวันๆก็อยู่แต่การเงินอะเออไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอก แล้วเขาก็เลยแบบน่าจะลาออก พอลาออกปุ๊บอะทุกคนอาจจะคิดในใจว่าเขาต้องไปเปิดร้านของตัวเองแน่เลยใช่ไหมไม่จ้ะ เพราะว่าเขาเบื่อ เขาก็เลยผันตัวไปปุบปับรับโชคก็คือไปทำธุรกิจด้านฟิตเนสเพราะเขามองเห็นโอกาส เขาเลยอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าคุณอยากจะทำ business อะไรให้คุณลงสนาม แล้วก็อย่ากลัว เพราะว่าต่อให้มันผิดพลาดหรือมันไม่เป็นไปตามเป้าของเราอะแต่มันจะมีประตูสักบานหนึ่งเนี่ยเปิดรับเราเสมอ โอ้ ยคือดีมากนะคะ แนะนำเลยนะคะ เล่มนี้นะ มีข้อมูลเยอะมากๆ อันนี้แกคลิปนี้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งจากข้อมูลในหนังสือนะคะ เป็นอะไรที่สนุกมากๆนะคะ ถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะคะ นี่ เป็นเล่มหนึ่งที่ฉันจะเก็บไว้แล้วไปไหนฉันก็จะพยายามแบบพกไป ถ้าฉันได้แบบย้ายที่อยู่แล้วฉันก็จะอ่านมันบ่อยๆ เพราะว่าคือพอไม่อ่านเราก็จะมีความกลัวไง บางสิ่งบางอย่างอะพวกเนี้ยคือบางคนอาจจะบอกว่า เอ้ยพี่มันดูเหมือนแบบการเสียดสีหรือการกระแนะกระแหน แต่อยากให้ทุกคนอะฟังนะคะ แล้วเอาข้อดีเนื้อหาพวกนี้ไปปรับใช้เนาะ อะไรที่มันไม่ดีอะแล้วก็ด่ากลับ เอ้า ล้อเล่นนะคะ ก็คือไม่ต้องเก็บมันไว้นะคะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้มันเขียนมานานแล้ว คือการมองโลกเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ บางครั้งมันอาจจะดูแบบอะไรเนี่ย อันเนี้ยทุกคนเขาเขียนตั้งแต่ สองพันห้า ก็ ยี่สิบ ปีที่แล้ว <laughs> นานมาก คือจะเออจะเท่าอายุฉันแล้วนะคะ ก็คือมันมันนานมากๆเลยก็นั่นแหละค่ะ อะไรที่มันดูเสียดสีหรือว่ามันรู้สึกไม่สบายใจก็ทิ้งๆมันไปนะคะ เราเอาแค่ความดีของหนังสือพวกนี้ไปเรียนแล้วไปปรับใช้ก็พอ ท้ายที่สุดก็อยากให้ทุกคนอะมีความสุขเนาะ แล้วก็เรามีชีวิตแค่ครั้งเดียวนะคะทำให้มันสนุกแล้วก็มีความสุขสุดๆไปเลยสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เราทำแบรนด์ลาซี่นะคะ ก็อุดหนุนกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโปรไบโอติกนะคะ เจลล้างหนองนะคะ แล้วก็ในส่วนของทิชชู่เปียกมีของผู้หญิงสีชมพูแล้วก็ของผู้ชาย แล้วก็ตัว product ใหม่ที่จะมาก็คืออาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของอารมณ์นะคะเนาะใครที่มีปัญหาเรื่องอารมณ์ก็ทักมาปรึกษาคุณหมอก่อนได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเจลหล่อลื่นนะคะ ที่จะทำขายทุกคนก็น่าจะได้เห็นคร่าวๆแล้วเนาะคือเจลหล่อลื่นคือแบบเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราภูมิใจมากๆเพราะเราทำนะคะ สูตรของผู้หญิงแล้วก็สูตรของสาวทานเลย ส่วนใครที่อยากจะให้พัฒนาสูตรด้านหลังนะคะ ก็บอกได้นะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ